มีสัตว์อะไรที่เธอหวั่นไหวบ้างไหมหวั่นไหวเหรอ หนูหวั่นไหวกับ นิ้งกล้าจับตุ๊กแกเหรอเหมือนเคยบอกก็ ถ้าจับได้ก็จะจับค่ะหนูชอบแบบว่าคือตุ๊กแกอันนี้มันก็มันดูไปมันก็แบบ คือผิวมันน่ากลัวอยู่นะแต่ว่าอยากลองจับดูถ้ามันไม่แบบไม่อ้าปากกัด คือ แบบว่ามันเกาะอยู่ที่กระจกใช่ไหมที่หนูถ่ายแล้วหนูเข้าไปในห้องนั้นแล้วหนูก็แบบ ลองเอานิ้วแหย่ดูแล้วมันแบบมันอ้าปากแบบ เงี้ยจะกัดอะแต่ว่ามันมีกระจกกั้นอยู่แบบว่า แต่ว่าถ้าเป็นตุ๊กแกที่หางอ้วนๆอันนั้นอะน่าจับมากน้องแบบ น่ารัก ตัวนี้ไหมไม่ได้จับค่ะหนูไม่มีความสามารถพอที่จะไปจับน้องได้ถ้าน้องไม่ได้แบบ ถูกเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้หนูก็ไม่ได้แบบว่ามีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวขนาดนั้นหนูก็ยังกลัวความรู้สึกนิ้วขาดอยู่ ก็ดีนะคือถ้าเรารู้ว่าเราปลอดภัยเราก็ไม่กลัวไงคือแบบมันก็ไม่ได้ขนาดที่จะแบบ แล้วแบบมากัดเราขนาดนั้นมันก็แบบอยู่ของมันแล้วก็อยู่ของเรา ใช่ เฮ้ยทุกคนไม่เคยเห็นเหรอตุ๊ก ไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กมัน พูดได้ไม่เต็มปากมันคือตุ๊กแกหรือเปล่าตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกหางอ้วนเหรอ น่ารักอะตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊ก หางอ้วน ยิ่งตัวสีเหลืองเหมือนปิกาจูเลย นี่โอ้ย ความคิ้วดูดิ จำมั่มมาก น้องดูนุ่ม น้องดูนุ่มนิ่มสลาแมนเดอร์เปล่าไม่ใช่ตุ๊กแกตุ๊กแก ใช้สแตนสู้มันทำไมเราต้องสู้ด้วย ทันเพลงจากกิมปะ ที่มันร้องตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตใช่ไหม ใช่ไหม ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต จิ้งจกคือจักกิมปะ ใช่ปะถูกไหม มีสัตว์อะไรที่เธอหวั่นไหวบ้างไหมหวั่นไหวเหรอ หนูหวั่นไหวกับ อะไรไม่อะ ไม่มีหวั่นไหวกับน้องตุ๊กแก หางอ้วนน้องน่ารักมูมู อยากกินซูชิเอ๊ะ ทำไมถึงอยากกินซูชิล่ะ แน่ใจเหรอทุกคน คิดว่าแบบ คือแบบว่าเห็นแบบคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากที่แบบว่า แบบแข็งแกร่งแบบว่านี่แหละครับผู้หญิงที่แบบว่าดูแลปกป้องผมได้อะไรประมาณนี้คือแบบหนูอาจจะจับมาแกเฮ้เฮ้เฮ้ ไม่รอดแน่ หนูไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นที่จะจับแล้วไปปล่อย